วันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปรับ น้องแฟนซีกัน เราไปตามหากันก่อนว่าน้องอยู่ไหน แฟนซี อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมงาน <laughs> กอดแม่สวัสดีค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบาย เพื่อนชื่ออะไรคะ ซายโอ้ย เดี๋ยวล้มลูก เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ไหนเด็กน้อยกระเป๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับนม
จ้ารับนมลูกเซ็นชื่อรับนม
รับนม อยู่อนุบาลอะไร อนุบาล2ไปรับนม เลขที่เท่าไหร่เอ่ย เซ็นตรงไหนก็ได้เหรอคะ
จ๋าแม่3 วันเลยก็ได้จ้ะที่แม่ยังไม่เซ็น
แม่เซ็นรับนม กี่กล่องคะ
ค่ะ
โอเค น้องซี่